เราเศร้าโศกสลด ที่เราเสียทหารไทยไป 40 กว่าคน คนพวกนี้เป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดิน อย่ามาหาว่าผมคลั่งชาติ อ้ายอีคนไหน มาหาผมคลั่งชาติอย่าให้ผมเจอตัวนะ กูจะถีบมึง ผมเนี่ยรักชาติไทยอธิปไตยไทย ต้องเป็นของคนไทย และเขมรชีวิตนี้ท่านผู้ชมจำคำพูดผมไว้ผมตายไปแล้วเนี่ยเกิดใหม่ ก็จะไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะเขมรแม่งอกตัญญูเนรคุณคน แม่งเลวทรามต่ำช้า ก่อนเนี่ยผมจะพูดเรื่องการเจรจาหยุดยิงแล้วก็เรื่องที่มันทุเรศทุลังในเรื่องนี้ ผมขออนุญาตพูดสัจธรรมข้อหนึ่งนะ คุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยคุณทำบาปให้กับประเทศไทยมากเลย คุณทำบาปตรงไหนคุณรู้ไหม คุณนึกว่าคุณเท่ คุณให้ทหารออกไปรบสุดซอย แต่ผลที่ตามมาทีหลังเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณควรจะทำตั้งแต่ต้น ตั้งแต่พวกผมและประชาชนทั้งหลายที่รู้เรื่องนี้ดียุยงส่งเสริมให้คุณทำเถอะ นั่นคือการยกเลิก MOU 2543 และ 44 คุณดื้อรั้น คุณมาพูดว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการต้องให้รัฐบาลหน้าทำตอนคุณเข้ามาใหม่ๆทำไมคุณไม่ทำคุณไปเชื่อ ไอ้วรนุชตัวไหนเหรอ หรือคุณต้องการจะเล่นการเมือง การที่คุณไม่ยกเลิก MOU 2543 เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยนองเลือดต่อไปอีกไม่นาน เชื่อผมดิ แล้วถึงวันนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับพวกเราต้องกลับมาเช็คบิลอนุทินชาญวีรกุลและพรรคภูมิใจไทย เพราะ MOU 2543 คือสารตั้งต้น ในความขัดแย้งทั้งหมด ความขัดแย้งอะไรความขัดแย้งที่ทำให้เขมรนี่มันส่งพลเรือนเข้ามายึดครองพื้นที่ที่ยังเป็นสีเทาจากการตีความของ MOU 2543 ไทยไม่ได้เข้าไปมีแต่พวกมันเข้ามา คุณอนุทิน ทหารไทยเนี่ยตายไปแล้วประมาณ40กว่าคน50คน จากการรบ2รอบ แต่จะต้องตายต่อไปอีกเพราะ ความทุเรศทุรัง ไม่รู้ความโง่ของคุณ หรือความบัดซบของคุณที่คุณไม่ยอมยกเลิก MOU 2543 เอาล่ะ คุณรีบเจรจาหยุดยิงในวันเที่ยงวันเสาร์ที่27 ธันวาคมลึกๆแล้ว คุณอยากให้จบเพราะกำลังจะเลือกตั้ง พอคุณลงนามหยุดยิง ฐานไทยได้อยู่ที่เดิมตามที่ยึดไว้ ตามข้อ 2 ของ GBC แต่กลับไม่ถือว่าเป็นเขตแดนที่ยุติแล้ว รอเร่งกลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย กัมพูชา JBC ตาม MOU 2543 คุณอนุทินคุณฟังเอาไว้จำใส่กระโหลกคุณ และ TOR 2546 ซึ่งแม่งระบุเอาไว้ในข้อ 3 ของ GBC ซึ่งถ้าคุณยกเลิกไปตอนนั้น แล้วเรามีเหตุผลในการที่ให้ยกเลิก เพราะจากการที่ประชุมอนุสัญญา กรุงออตตาวาในเรื่องของกับระเบิดนั้นเขมรละเมิดมาตรา 60 และเรามีอำนาจที่จะยกเลิกสัญญานี้ไป จากการที่มันวางระเบิดและมีหลักฐานผู้พิสูจน์ชัดเจนแต่คุณเสือกไม่ทำ อาจารย์ปานเทพผมจำได้ต่อสู้ในเรื่องนี้ผมก็ต่อสู้ในเรื่องนี้หลายๆคนต่อสู้เรื่องนี้ทำไมไม่ยกเลิก พอคุณไม่ยกเลิกแล้วเนี่ยมาแล้วสิข่าวนี้คืออะไร เร่งกลไกคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ตาม MOU 2543 และ TOR 2546 ตามที่ระบุไว้ในข้อ 3 GBC ท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนชาวไทยทหารรักทหารทั้งหลาย แม่งต้องรบกันอีกแน่นอน เพราะเขมรมันต้องส่งพลเรือนเข้ามาเพื่อมายึดพื้นที่ ทหารไทยก็ไม่ยอม เพียงเพราะความบัดซบของนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินชาญวีรกุล ที่ตอนนั้นไม่กล้าตัดสินใจถ้าตัดสินใจยกเลิกไปตอนนี้ วันนี้สัญญาสงบศึกเราก็มี MOU 2543 มาให้มันประชุม JBC ประชุมไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ต้องประชุม ประชุมทีไรเราก็เสียเปรียบแล้วยิ่งมีไอ้ประสาทวินิจฉัยกุลซึ่งแม่งเป็นหัวหน้าทีมงานประเทศไทยไอ้นี่คนไทยใจเขมร เราก็เรือหายตายโหงสิ ฐานไทยเสียชีวิต สละชีพอวัยวะทวงแผ่นดินไทยกลับมาได้แล้วเกือบทั้งหมด แต่เสือกกลับไปประชุม JBC เร่งเจรจาหาเส้นเขตแดนกันใหม่เขตแดนส้นตีนก็กูไปยึดที่ของกูมาเรียบร้อยแล้วยังประชุมหาเขตแดนเหี้ยอะไรอีกอะ เข้าใจคุณผู้ชมเข้าใจยังคุณอนุทินคุณเข้าใจหรือยัง แล้วคุณให้ทหาร34คนที่เขาตายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขาประชาชนเขาเจ้านายเขาลูกน้องเขาช้ำใจขนาดไหน ผมเนี่ยสาธุเลยฐานยึดอำนาจนายยึดแม่งไปเลย มีการเมืองแบบนี้นายกรัฐมนตรีแบบนี้อนุทินชาญวีรกุลที่หิวแสง แต่เสือกทำร้ายประเทศไทยและท่านผู้ชมครับถ้ามีการรบกันอีกซึ่งผมเชื่อว่ารบกันอีกแน่นอนที่สุดทหารไม่ยอมแล้วทหารตายอีก เอาศพทหารไทยนี้ไปแขวนไว้ที่บ้านของอนุทินชาญวีรกุล แม้จะอ้างว่าทหารไทยยึดแผ่นดินได้ตรงไหนก็ไม่ต้องถอย มันจะเรียกร้องให้พลเรือนกัมพูชาสามารถเข้าพื้นที่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะ MOU 2543 ไง เพราะมัน MOU 2543 ทำให้มันเชื่อว่า เขตแดนของมันเองเช่นกันโดยใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมาดูว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น พลเรือนเขมรสามารถเข้าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบ้านคลองแผง ไทยห้ามขวางด้วยนะ ตามข้อ 4 ของ GBC ใช่หรือเปล่า ตรงนี้แหละกองทัพไทยรับไม่ได้ พวกเราทหารไทยตายไปแล้ว42 คน ไม่นับที่บาดเจ็บ ท่านผู้ชมครับ เชื่อผมสิ แม่งต้องเข้ามาอีก เราวันนี้เนี่ย ผมจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบเราต้องพยายามยืนอยู่บนลำแข้งตัวเราเอง อย่าไปพึ่งทั้งจีนและอเมริกา พึ่งแม่งทำไม ยังไม่ทันไรเลยเพิ่งเซ็นจุดจีนแม่งส่ง อ้างว่า เพื่อมนุษยธรรมส่งมา20 ล้านหยวน100 ล้านบาทส่งเครื่องบินมา แล้วทำไมไม่ส่งมาที่ไทยมั้งล่ะ จีนก็เอาแต่ประโยชน์จีนอเมริกาก็เอาประโยชน์อเมริกาจับมือฮุนมาเน็ตเพื่อโค่นล้มไอ้ฮุนเซนพ่อมัน เพื่อมามีอิทธิพลในประเทศไทย ในภูมิภาคนี้ จีนก็กลัวอเมริกาที่จะมาปิดล้อม แต่จีนแล้วมาทำอย่างนี้กับไทยได้ยังไง เรานี่ต้องยืนบนลำแข้งเราเองอย่าไปพึ่งมันมากนะ วันนี้ผมยิ่งวันยิ่งไม่เชื่อจีนมากขึ้น ขอโทษที ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม ไม่รู้จะพูดยังไง อะไรที่มันพูดความเลวทรามต่ำช้าก็ให้มันหมดไปในสิ้นปีนี้แล้วกันเอาไว้ปีหน้าเราค่อยคุยกันใหม่ ก็ 2568 เป็นปีที่ เราเศร้าโศกสลด ที่เราเสียทหารไทยไป 40 กว่าคน คนพวกนี้เป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดิน อย่ามาหาว่าผมคลั่งชาติ อ้ายอีคนไหน มาหาผมคลั่งชาติอย่าให้ผมเจอตัวนะ กูจะถีบมึง ผมเนี่ยรักชาติไทยอธิปไตยไทย ต้องเป็นของคนไทย และเขมรชีวิตนี้ท่านผู้ชมจำคำพูดผมไว้ผมตายไปแล้วเนี่ยเกิดใหม่ ก็จะไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะเขมรแม่งอกตัญญูเนรคุณคน แม่งเลวทรามต่ำช้า ท่านผู้ชมครับ ขอให้ปีใหม่งวดนี้ในชีวิตของท่านผู้ชม มีแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามาหาท่านผู้ชม เรื่องที่เลวร้ายทิ้งมันไปเลยปีนี้ ปีหน้าตั้งสติกันใหม่ สัญญาตัวเองนะท่านผู้ชม ว่าปีใหม่ฟ้าใหม่ 2569 จะยืนอยู่บนความจริงที่มีหนึ่งเดียวเท่านั้น ความจริงจอมปลอมอย่างสุรเชษฐ์หักพาน หรืออนุทินชาญวีรกุล อย่าไปใส่ใจมัน สวัสดีครับ